การกระตุ้น รากทุเรียนนะครับรากผลไม้ ที่เราจะปลูกใหม่ต่อไปนะครับ ก็คือในแต่ละครั้งที่ผม นำต้นทุเรียนหรือต้นไม้เหล่านี้มาลงปลูกก็คือเราไม่ได้สั่งซื้อมา ร้อยหรือสองร้อยต้นนะครับในทันทีหรือยกเดียวนะครับแต่เราจะทยอยซื้อตามกำลังทรัพย์กำลังทุนนะครับอย่างรอบนี้เราก็ซื้อมาสิบต้น นะครับ เนื่องจากว่าตรงเนี้ยมันกำลังจะเป็นช่วงที่ฝนเข้ามาพอดีนะครับเราก็คงจะรอเวลาอะไรนานมากมักไม่ได้นะครับ ก็เราไปก็เลยไปศึกษาค้นคว้าดูว่าจะทำอย่างไรให้ กระตุ้นรากครับก่อนที่เราจะนำไปปลูกเนี่ยได้เร็วขึ้นนะครับเวลาปลูกแล้ว ต้นไม่ต้อง พักตัวนานนะครับรากก็สามารถทำงานได้ทันทีไปศึกษาค้นคว้าดูแล้วจะใช้สูตรไหนอย่างไรวันนี้ก็นำมาเผยแพร่นะครับ ก็จะทดลองกับต้นทุเรียนสายพันธุ์ ยาวลิ้นจี่นะครับซึ่งมีอายุประมาณหนึ่งปีนะครับก็ยาวประมาณหนึ่งเมตรนะครับตามลักษณะอันนี้นะครับตามที่ผู้ชมได้เห็นนี้นะครับเราก็นำมาพักเอาไว้ก่อนอย่างต่ำก็สามวันห้าวันเจ็ดวันนะครับจากว่ามันนั้นเคยชินอยู่กับแสงอ่อนๆภายใต้สแลนนะครับประมาณ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะนำไปปลูกจริงนะครับ เราก็จะนำมาพักให้มันชินกับแสงธรรมชาติและในลักษณะนี้นะครับก็คือวางบริเวณใต้ต้นไม้ใต้ร่มใต้ร่มเงานะครับได้รับแสงจริง ถ้าหากว่า <coughs> เราซื้อมาแล้วเรานำไปปลูกทันทีก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็จะน็อกคำว่าน็อกในที่นี้หมายถึงว่าปลูกได้ สองสาม วันแล้วใบมันก็จะร่วงหมดนะครับก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มันตายได้เช่นเดียวกันหรือไม่บางคนก็ก็ทำร่มนะครับ บังแสงให้มันในลักษณะนี้โดยการใช้สแลนซึ่งผมเห็นว่ามันก็เป็นวิธีที่ไม่จำเป็นก็คือทำให้เราเปลืองแรงงานนะครับเปลืองทุนไปอีกนะครับเราก็ยอมเสียเวลาที่จะ ทิ้งไว้ใต้ต้นไม้นะครับ สักหนึ่งสัปดาห์นี้เองที่เราก็จะทำการบำรุงนะครับให้รากมันเดินเร็วเดินไวเนื่องจากว่าต้นทุเรียนนั้นหลังจากหกเดือนแล้วมันมีปัญหาอยู่หนึ่งอย่างนั่นก็คือปัญหารากขดนะครับซึ่งมันก็อาจจะม้วนงออยู่ภายใต้ก้นถุงนั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะต้องทำการตัดก่อนที่เราจะนำไปปลูก อีกประการหนึ่งที่เราพบก็คือบริเวณก้นถุงนั้น มันก็จะเกิดรากเน่าก็คือรากที่มีสีดำเนื่องจากว่ารากนั้นถูกกักขังอยู่ภายในใต้ถุงพลาสติกนั้นนานกับก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเรานั้นเป็นโรค โรคในที่นี้ก็คือโรคเชื้อรานั่นเองนะครับเราก็จะมีการกำจัดก่อนที่จะนำลงก่อนที่จะนำไป ลงปลูกนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูว่า สูตรที่จะใช้ในการเร่งรากนะครับสูตรที่ใช้ในการเร่งรากสูตรที่สองนี้ จากการศึกษาค้นคว้านี้เราใช้อะไรนะครับ ก็จะมีสิ่งที่แตกต่างไปจากเดิมเล็กน้อยนะครับสูตรที่ใช้ก็คือ ใช้ฟูลวิกนะครับฟูลวิกหรือฮิวมิกก็ได้นะครับถ้าฟูลวิกก็จะมีสีออกแก่นขนุนนะครับออกสีน้ำตาลในลักษณะนี้ถ้าฮิวมิกก็จะใช้สีดำนะครับซึ่งเป็นสารที่ปรับปรุงคุณภาพดิน ก็จะทำให้รากของเรานี้โตเร็วโตไวนะครับ ปุ๋ยสูตร สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ยี่ห้อนี้นะครับนะเป็นปุ๋ยธรรมดาปุ๋ยทางดินนี่แหละครับที่เป็นกระสอบก็ได้ก็ใช้ได้ดีเช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็จะมีการเสริมแคลเซียมใช้ในการกระตุ้นรากนะครับถ้าหากว่าไม่มีก็ใช้สองตัวนี้แค่นั้นก็พอนะครับ ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งที่เข้ามามีบทบาทในที่นี้ช่วยให้การกระตุ้นรากช่วยให้รากเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วและว่องไวอันนี้ก็คืออะโทนิกหรือโซเดียมไนโตรฟีโนเลตนะครับ อะโทนิกนะครับหรือ โซเดียมไนโตรฟีโนเลตนะครับเวลาใช้แล้วนะครับเราจะต้องเก็บมิดชิดเนื่องจากว่าไม่ให้มันถูกแสงกับถูกความชื้นนะครับ ใช้ปริมาณเล็กน้อยนะครับเสร็จแล้วตัวสุดท้ายนี่ก็คือไตรโคเดอร์มาไตรโคเดอร์มานี้เราจะก็ต้องกำจัด เชื้อราที่ปนเปื้อนมากับดินกับรากนะครับซึ่งอยู่ภายใต้ก้นถุงนะครับช่วยให้รากแข็งแรงเจริญเติบโตแล้วก็ไตรโคเดอร์มานี้ส่วนหนึ่งก็จะไปเกาะจับ บริเวณรากทำให้ ต้นทุเรียนของเรานี้ต้นไม้ที่เราปลูกนี้แข็งแรงเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับน้ำที่เราใช้นี้จะใช้เป็นบัวสิบลิตรนะครับ ก็จะใช้ ฟูลวิกนี้สองช้อนแกง ตัวนี้ยังไงก็ละลายง่ายนะครับ ปุ๋ย เคมีสูตร สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เราจะใส่สองช้อนเพราะฉะนั้นเกลี่ยใกล้ๆเกลี่ยบางๆนะครับไม่ต้องใช้ช้อนพูนเนื่องจากว่า เราจะวัดประมาณว่าเท่าไหร่นั่นก็คือหนึ่งช้อนก็ประมาณ ห้ากรัมประเภทนี้นะครับสองช้อนก็ประมาณสิบกรัมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วตรงบริเวณตรง อะโทนิกนี้หรือโซเดียมไนโตรฟีโนเลตนี้เราก็จะใช้ปลายช้อน นะครับ นิดหน่อยนะครับ แค่นี้ปลายช้อนแค่นี้นะครับ ไตรโคเดอร์มา อันนี้เก็บรักษาไม่ดีฝนเข้าก็เลยทำให้ อ่า เป็นของเหลวนะครับปกติแล้วมันเป็นผง นะครับ ก็ใช้ประมาณหนึ่งช้อนนะครับ คนทิ้งไว้สักครู่หนึ่งให้มันกระจายตัว ต้นกล้าที่เราซื้อมาเมื่อวานนี้หลังจากซื้อมาเสร็จเราก็วางทิ้งไว้ครับ ในที่ร่มอย่างนี้ไม่ได้รดน้ำนะครับอันนี้คือความตั้งใจจริงๆเพื่อที่จะให้ ก้อนดินเนี้ยแห้งหมาดๆเพื่อเวลาที่เราจะรด ลงไปแล้วมันก็จะสามารถดูดซับน้ำได้เต็มที่ สูตรผสมนี้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะประยุกต์และก็นำไปใช้กับต้นทุเรียน ที่เราปลูกเสร็จ นะครับหลังจากที่ ปลูกเสร็จแล้วก็สามารถใช้สูตรนี้รดลงไปในดินเพื่อให้หลุมนั้นมีความชื้นนะครับได้เลยนะครับอาจจะใช้ หนึ่งบัวหรือสองบัวก็ได้นะครับหลังจากนั้น ถ้าอยากให้ต้นทุเรียนของท่านโตท่านก็สามารถใช้สูตรนี้ ละลายน้ำนะครับ ตามวิธีที่ผมได้สอนแล้วนะครับ ก็นำไปใช้รดต้นทุเรียนได้เลยไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้ ต้นทุเรียนนั้น แตกกิ่งแตกก้านหรือแตกยอดแต่ประการใดนะครับเราก็สามารถบำรุงได้ต่อเนื่องได้ทันทีเพียงแต่ว่าอาจจะลดปริมาณปุ๋ยลงนะครับจาก สิบห้าศูนย์ศูนย์ อาจจะใช้หนึ่งช้อนก็พอ นะครับ ก็จากนั้นก็ใช้ตามปกติอาจจะใช้ทุกสิบห้าวันนะครับการใช้ก็จะใช้ทุกสิบห้าวัน ก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเรานี้ฟื้นเร็วฟื้นไวนะครับในรอบนี้ก็จะมี ในรอบนี้ก็จะมีมะยงชิดนะครับซื้อมาอีกหนึ่งต้นนะครับดินนี้เหล่านี้ถ้าจะสังเกตดูมันก็จะแห้ง นะครับเวลาแห้งแล้วเราก็จะสามารถที่จะเอากรอกน้ำลงไปในนี้นะครับเพราะฉะนั้นการกรอกครั้งแรกเราไม่จำเป็นต้องกรอกมากนะครับเพราะว่ามันจะไหลลงไปข้างล่างเราก็กรอกแล้วก็เดี๋ยวแล้วก็วนมากรอกอีกนะครับให้มันดูดซับลักษณะนี้ก็คือให้มันหิวนั่นเอง ดินแห้งพอได้รับน้ำปุ๊บมันก็จะดูดซับน้ำทันที เวลาใส่ปุ๊บจะเห็นเลยครับน้ำมันแห้งงวดทันทีเลยนะครับวับทันทีเลยนะครับ สังเกตดูนะครับ ใส่ไปแล้วน้ำแห้งวับ อาหารจะอร่อย ก็เมื่อเราหิว เพราะฉะนั้นต้นไม้ก็เหมือนกัน มันจะดูดปุ๋ยอ่ามันจะดูดซับปุ๋ยอาหารได้ดีก็ต่อเมื่อนั้นดินแห้ง พอดินแห้งหมาดๆเราลดไปมันดินก็ดูดซับทันทีต้นไม้ก็ต้องการอยู่แล้วมันก็ดูดซับไวก็จะทำให้ มัน ได้รับอาหารเต็มที่นะครับนะครับโอกาสที่จะ โอกาสที่จะไหลนองลงไปข้างล่างหรือสูญเสียปุ๋ยด้วยการ เล็ดลอดลงไปนั้นก็มีน้อยลงเพราะฉะนั้นเราทยอยใส่ลักษณะนี้นะครับ การบำรุงรากนะครับเรียกรากรากเหล่านี้ก็จะโตขึ้น มีขนาดใหญ่ขึ้นและมีรากใหม่เกิดขึ้นนะครับรากเก่ารากเหล่านี้มันก็เหมือนสิ่งมีชีวิตมันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปแล้วก็มีการสร้างรากใหม่เกิดขึ้นมาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะนำไปลงดินเราอยากจะให้เจริญเติบโต นะครับปัจจัยสำคัญอยู่ที่ราก เราจะต้องบำรุงรากฟื้นฟูรากเพิ่มจำนวนรากให้มากขึ้นเดี๋ยวต้นมันก็จะโตเองนะครับ การเจริญเติบโตของต้นทุเรียนนั้น เกิดขึ้นจากส่วนที่เรามองไม่เห็นก็คือส่วนที่อยู่ใต้ดิน นะครับ ใช้หลักการนี้แล้วรับรองว่าต้นทุเรียนของท่านที่ปลูกมันจะโตเร็วโตไวนะครับ ในตัวอย่างผมอาจจะยกเป็นต้นทุเรียนแต่ท่านสามารถประยุกต์ใช้กับไม้ผลหรือต้นไม้อื่นทุกชนิดได้นะครับ อขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ